สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับน้องบีน่า และเต็นท์สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้จะพามาชมรถ
อ่ามาพามาชมรถนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอ่าช่องทางการติดต่อของเรา เริ่มเลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดเก้าเก้าหกเก้าห้าห้าเจ็ดเจ็ด
อ่าเบอร์เบอร์แม่หนูเบอร์อะไรคะ
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าเจ็ดห้าสี่สี่ศูนย์สี่ค่ะ
อ่า IDLine ค่ะ S I
S I S I N C
C
H A I
หนึ่งด้วยนะคะ
หนึ่ง
ส่วนนี้เป็น คิว อาร์ code นะคะ วันนี้นะคะน้องบีน่าจะมารีวิวรถอะไรให้ลูกค้าชมคะ
ยาริสค่ะ
คันไหนยาริสคะ
คันนี้ค่ะ
อ่าโตโยต้ายาริสพูดดังๆเลยลูก รถปีอะไรคะ
ปีสิบหกค่ะ
<laughs> ราคา <laughs> ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะคันนี้
สามแสนห้า ห้าหมื่น ห้า หมื่น
เก้าพันเก้าร้อยบาทค่ะลูกค้า
เก้าพันเก้าร้อยบาท
อ่า โตโยต้ายาริสคันนี้พิเศษยังไงคะลูก มีอะไรบ้างออปชั่น อ่ะกุญแจรีโมทค่ะอันดับแรก โอเค ส่วนภายในนะคะของเขาก็จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะค่ะโตโยต้ายาริสจะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะลูกค้า เดี๋ยวเบลจะขายให้ดูว่าเลขไมล์อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อ่าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะคะลูกค้าคันนี้สวยมากนะคะคือเบาะเขาจะเป็นลายของเขาเลยเป็นสีดำตัดกับอ๋อสีส้มนะคะซึ่งแมทกับสีภายนอกนะคะส่วนคอนโซลเขาจะเป็นหุ้มหนังนะคะ เดิมๆสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหลังกันค่ะ อันนี้เปิดประตูได้ไหมคะ
เปิดได้ค่ะ
เปิดได้นะคะอ่ะหนูไปเที่ยวแบบนี้ใส่ของได้เยอะไหมลูก
ใส่ของได้เยอะใส่ของแคมปิ้งได้เยอะเลยค่ะ
อ่าใส่ของได้เยอะเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถห้าประตูนะคะลูกค้าแล้วก็เบาะนะคะเขาจะพับแยกได้ก็คือฝั่งซ้ายฝั่งค่ะฝั่งขวานะคะ อ่าพับเบาะแยกแบบนี้เลยค่ะลูกค้าค่ะ อ่าใครสนใจนะคะมาเลย Toyota Yaris ปี สองพันสิบหก ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าและก็ที่สำคัญตอนนี้นะคะ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือน สิบสองเดือนหรือจะเป็นโปรแถมประกันนะคะเครดิตดีเสนอดอกเบี้ยพิเศษให้เลยนะคะลูกค้าลูกค้าเข้าโปรไหนนะคะ ได้หมดนะถ้าใครสนใจฝากด้วยนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้เต็นท์สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราจะการันตีนะคะตัดต่อสมสร้างน้ำท่วมไฟไหม้เรายินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าขา โอเค จะจะบอกอะไรกับ แฟนเพจไหมคะ
ไม่
ไม่เหรอคะแค่นี้เหรอลูก <laughs> โอเคเดี๋ยวให้แฟนเพจตัวเล็กๆนะคะไปฝึกซ้อมกันใหม่เนาะไปลูก อ่าสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะแล้วเดี๋ยวเบลพาชม เอ่ออีกสองคันนะคะลูกค้า เดี๋ยวถือเองก็ได้เดี๋ยวพี่ถือเอง สำหรับคันนี้นะคะเป็น Mazda สองนะคะลูกค้าปี สองพันสิบห้า เป็นตัว Sky Active และที่สำคัญเหมาะกับยุคเศรษฐกิจตอนนี้มากน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงนะคะตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะคะราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้า อ่ะ Mazda สอง เครื่องดีเซลจะรู้สึกว่าจะเป็นรุ่นแรกๆนะคะสำหรับรถเก๋งเล็กที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะตัวนี้นะคะเขาวิเคราะห์มาแล้วว่าอัตราการสิ้นเปลืองนะคะลูกค้าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก กิโลลิตรเท่านั้นนะคะลูกค้าเหมาะมากน้ำมันดีเซลเนาะใครที่ชอบอออยากได้เครื่องดีเซลและเป็นรถ รถเก๋งนะคะแนะนำคันนี้เลยราคาจับต้องได้ส่วนใหญ่เราจะได้ยินว่าเครื่องยนต์ดีเซลเป็นรถเก๋งก็จะเป็นรถยุโรปนะคะเป็นเบนซ์เอย บี เอ็ม เอยนะคะแต่คันนี้จัดมานะคะเครื่องดีเซลขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะลูกค้าตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติหก สปีดนะคะ และก็หนึ่งร้อยห้าแรงม้านะคะอ่ะประหยัดน้ำมัน ยี่สิบหก กิโลลิตรไม่พอนะคะสำหรับ Mazda สอง คันนี้เขามาพร้อมกับระบบ iStop และ i-Loop นะคะลูกค้าซึ่ง iStop และ i-Loop เนี่ยมันจะช่วยเรื่องการ ประหยัดน้ำมันเพิ่มเข้าไปอีกนะคะสำหรับคันนี้ Mazda สอง Sky Active นะคะ อ่าส่วนภายใน ภายในนะคะคอนโซลนะคะเขาก็จะเป็นสีตัดกันนะคะเล่นคอนโซลมาเลยสีแดงดำแบบนี้นะคะลูกค้า ทางช่องลมแอร์นะคะปรับได้ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะพวงมาลัยขอจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะลูกค้าค่ะและที่สำคัญตัวนี้นะคะคันนี้เบาะหนังด้ายแดงนะคะลูกค้าสวยกริบเลยนะคะสำหรับเบาะนะคะอ๋อเดี๋ยวเบลลองดูเลขไมล์ให้นะคะลูกค้าว่ากี่กิโลแล้ว อ้าวหยิบมาถูกฉันหยิบมาถูกคันไหมเนี่ย ถูก
อย่าเบรกดิ
เงา ดูเลขไมล์เฉยๆไม่ได้เหรอเนี่ยอ้าว
อ่ะนั่นไงขึ้นแล้วไง
อ่ะใจร้อนแป๊บหนึ่งนะคะ ปึ๊บ ติงติงติง ตัวนี้ไมล์เท่าไหร่อ่ะตัวนี้ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ย้ำว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลซึ่ง ไม่ได้มาบ่อยนะคะลูกค้าขาส่วนใหญ่เราจะได้เบนซินเนาะ อ่าใครชอบนะคะคันนี้นะ รีบจัดกันได้เลยนะคะลูกค้าตัวนี้ภายในภายนอกนี่คือแบบ โอ้ถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์เบลว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าภายในนี่แบบค่อนข้างจะเต็มร้อยเลยนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้ Mazda สองนะคะ Sky Active หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ดี Diesel นะคะราคา ย้ำกันอีกรอบ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะลูกค้าค่ะ ใครฟรีดาวน์นะ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้น แปดสิบสี่ งวดหรือท่านจะผ่อนแค่หกปีเจ็ดสิบสองงวดก็จะอยู่เดือนละประมาณ เจ็ดพัน ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย นะคะลูกค้าประหยัดน้ำมันเหมาะมากตัวนี้ใครเห็นก่อนนะคะรบกวนเข้ามาดูได้หรือจะให้เบลไลฟ์ แล้วก็อัดวิดีโอไปให้ท่านได้เหมือนกันนะคะลูกค้าขานะเชิญเลยคันนี้อ่ะ โอเควันนี้นะคะมานำเสนอรถเก๋งนะคะที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับ คนในเมืองเนาะประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมันจะได้แบบทุนค่าใช้จ่ายเพราะว่าตอนนี้ ก็ทราบๆกันดีอยู่ว่าน้ำมันขึ้นขึ้น แทบจะไม่ลงนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันค่าครองชีพเอ่ยนะคะเดี๋ยวรถสาธารณะก็ขึ้น ปรับขึ้นเหมือนกันแล้วก็ปรับรถเที่ยววิ่งด้วยนะคะมีรถเป็นของตัวเองนะคะผ่อนได้สบายๆตีเฉลี่ยดูแล้วตกวันละ จริงๆวันละไม่กี่ร้อยนะคะลูกค้าผ่อนห้าหกเจ็ดพันนะแต่ท่านสามารถผ่อนหมดก็คือ เป็นมีทรัพย์สินเป็นของเรานะวันที่ท่านแบบเบื่อแล้วนะคะอยากจะขายอยากจะตีเทิร์น นะก็ได้เหมือนกันอ่ะขออีกสักคันหนึ่งค่ะลูกค้าขาตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะสำหรับยุคนี้ต้องอีโคคาร์นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะสำหรับ Mitsubishi Attrage คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะลูกค้าขาเลขไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่น โลนะ อ่ะเครื่องยนต์เขาจะเป็นเครื่องยนต์ไมเวทนะคะลูกค้า เจ็ดสิบแปด แรงม้านะคะส่วนอัตราการสิ้นเปลืองนะคะสำหรับคันนี้ จะอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลลิตรนะคะ ในข้อมูลเอ่อข้อมูลเชิงลึกของเขาเนาะ อ่าสำหรับ Mitsubishi Attrage คันนี้นะคะอ่ะ ที่สำคัญตัวนี้ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ลูกค้าอย่างถ้าไซส์เบลอย่างเงี้ย หรือว่าตัวใหญ่กว่าเบลนิดอ่าก็พอดีนะคะ พวงมาลัยเขาจะเป็นแบบ multifunction มีบลูทูธด้วยนะ อ่าเลขไมล์หกหมื่นเก้าพันกิโล เห็นหรือเปล่าคะ แบบนี้เลยนั่งก็คือพอดีนะคะ ลูกค้าตัวนี้ที่สำคัญนะ พบกับดอกเบี้ยพิเศษ เพราะว่าปีรถเขาอยู่ในเรทดอกเบี้ยพิเศษละดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้า สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้รถประหยัดน้ำมันคือประหยัดทุกอย่างนะคะ ลูกค้าคะราคาลืมแจ้ง ราคาฟังดีๆนะคะ ลูกค้าตัวนี้เล่นโปรเอ่อตั้งแต่ ถึงประมาณ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ลูกค้าตัวนี้ราคาจาก สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ตอนนี้เราไล่ปรับลดลดราคาในเว็บไซต์ลงด้วยนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าดูในเว็บไซต์นะคะ เราเพิ่งปรับลงได้ เอ่อตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิบ เดือนนี้เดือนอะไร มิถุนา สิบห้า มิถุนายนนะคะ ลูกค้าเราปรับราคาลง เพราะว่าอยู่ในโปรโมชั่นนะคะ ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ วันวันนี้ไม่ขายนะคะ เล่นโปรโมชั่นถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ราคาเหลืออยู่แค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไม่ต้องต่อก็คือลดไปเลย สองหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าคะสำหรับคันนี้ สองหกเก้า ทีนี้พอราคา สองหกเก้า ยอดผ่อนนะคะ ลูกค้า ยอดผ่อน เจ็ด ปี จะอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาท หก ปีจะอยู่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า สวยๆ แบบนี้ไปเลยเป็นตัว Minor Change นะคะสำหรับปี สองพันสิบเจ็ด Mitsubishi Attrage ไฟของเขานะคะจะเป็นแบบ Multi Reflect Halogen นะคะ ลูกค้า แล้วก็เสริมด้วยไฟกันชนแบบ แอล อี ดี นะคะ หรือบางทีเราก็เรียกไฟ Daytime นะสำหรับคันนี้นะคะ สวยเป็นสีขาวมุกกิ๊บกิ๊บแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าขาใครสนใจนะคะสามคันที่เบลไลฟ์ไป หรือสนใจรุ่นอื่นนะคะ ก็ทักเข้ามาได้นะคะ ท่านจะฝากเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกับ ไอ ดี ไลน์ ได้เช่นกันนะคะ ลูกค้าค่ะ หรือ ใครอยากคุยอยากปรึกษาเคสนะ โทรมาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ สายด่วน และเบอร์เบลนะคะ ทักมาส่วนตัวได้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ สี่ ศูนย์ สี่ ค่ะ ลูกค้าขาชอบแบบไหนนะคะ อยู่ในกรุงเทพเขตปริมณฑลไม่สะดวกเดินทาง ดูรถถูกใจนะคะ เราสามารถ ไปมัดจำแล้วก็ไปทำสัญญา พร้อมกับส่งรถให้ลูกค้าถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าในกรุงเทพและเขตปริมณฑลเนาะสำหรับใครที่อยู่นอกเขตนะคะ เราบริการจัดไฟแนนซ์นอกพื้นที่นะคะ ส่วนวันส่งรถนะคะ เราก็ส่งได้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าคะชอบออปชั่นไหนจัดมาเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์และเบลนะคะ ขอลากันไปก่อน พบกันสัปดาห์หน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ